สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง Oreo ซี เอช แล้ววันนี้ผมจะมาเล่น Free Fire แล้วผมจะใช้แค่ เอ็ม แปด ในการเล่นเกม แล้ววันนี้เรามาอยู่กับมือดี เช่นเดิมนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลย ตอนนี้ตัดเข้ามาที่ในเกมแล้วนะครับ ก็ยังไม่ถึงเครื่องบินอ่ะ ขอซ้อมก่อน ขอซ้อมก่อน พักใจไว้ก่อนไง เออไอ้แบบอืมก็ มันก็ยากอะภารกิจอะคือก็ผมยิ่งเล่นไม่เป็นอยู่ด้วยสิ มาตัดมาตอนนี้เลย มา เครื่องบินแรกผมจะ ผมจะ ผมว่านะ จากการคาดคะเนแล้ว เอ็ม แปด น่ะ มันต้องอยู่ที่พีคแน่นอน ผมและมือดี เลือกที่จะลงพีคจริงๆมือดีก็ไม่ได้ลงโอเคลงที่ แล้ววันนี้ผมจะมาเล่นเอ็มเอ็มป่วยหัวแขก ทางเกม ใช่ ทางเกม กูตายแน่ ช่างมันครับทุกคนเราคือเราไม่จริงอยู่แล้ว ไม่ได้กลัววันไม่ได้วันอะไรหรอก จังหวะนี้ลงมากูโดนยิง โอ้โห มี เอฟ แปด จริงด้วย มึงนี่เปิดมายิงกูเลยนะ เอ้ย มือดีผมไปวันแล้ว ดูเหมือนว่าตานี้ผมต้องใช้ เอ็ก เอ็ม แปด ที่มีกระสุนโคตรน้อย ใช่ โคตรน้อย และผมลืมบอกไปครับ ว่าผมใช้ skill อะไร ก็คงไม่ต้องบอกหรอก ดู skill ไปแล้วกัน เห็นไหม ตอนนี้มือดีผมบอกว่าอะไรไหม เฮ้ยน้อง อย่าใช้ปืนอื่นสิ เฮ้ย ทิ้งเลย แล้วมันก็บอก ทิ้งปืนพกด้วย ใช่ กวนตีน นั่นแหละ กวนตีน และจังหวะนี้ผมเจอพ่อหนุ่มสองคนที่กำลังบวกกัน และผมจะเข้าไปเสือกในภายในไม่เสี้ยววิ และจังหวะนี้พ่อหนุ่มสองคนได้บวกกัน และออกมาแล้วป้องครับกลายเป็นศพนะครับพ่อหนุ่มเป็นคนแล้วผมโยนยิง ผมยิงหัวไปแล้ว แล้วไม่ตายจังหวะนี้เขาตั้งว่าผมจะรอดช่องจะไม่รอดไปได้ เพราะว่ากูตัวใหญ่ และจังหวะนี้ผมได้วิ่งไปและจากการคาดคะเนผมว่าต้องมาทางนี้ และใช่ไม่มี งั้นผมว่าต้องมาทางนี้แน่นอน มันต้องมานั่นไง จังหวะนี้ เอ แปด ลากหัวแตกไว้หนึ่งล้มไป และจังหวะนี้ซ้ำไปเลย ไม่ไม่ตาย ซ้ำต่อ ใช่ ซ้ำต่อโอ้ยกดปืนผิด อ่า เอ็งแปะมาต่อนะจ๊ะ เฮ้ยมึงเข้ากระเป๋าจังวะ อืม เฮ้ยไม่มีเรียนนี่วะลืม อืม ใช่ คือตอนนี้มือดีผมบอกว่า แล้วมึงไม่ตั้งให้เก็บแม่เก็บปืนอัตโนมัติไว้ ไอ้โง่ ใช่มันบอกผมโง่ งั้นผมขออนุญาตปรับไปก่อนนะครับ อืม ปรับแล้ว เอ้ย ลืมปรับ ลืมปรับ เอาให้ปรับต่อ อันไหนนะ ระบบเก็บของ อืม กูปิดแน่นอน ไหนไหน ระบบเก็บของเลื่อนดูซะก่อน ปิด ร้อยไหนลองทดสอบแม่ไม่เก็บปืนให้กูแล้ว มามา คือน้องต้องเจอพี่แน่นอน มือดีกับพี่นี่ มาพร้อมกับเอ็มปวยหัวแขกที่คู่ใจและจริงใจ ถึงจะจริงใจแค่ไหน แต่เขาก็ไม่มีใครมารักกับเรา พูดเชี่ยวเนี่ย ใกล้จะลอยกระทงแล้วกูยังไม่มีคู่ลอยเลย ช่างแม่ง โอเคก็เข้าเข้าสู่เกมอย่าบ่นเรื่องตัวเองมากนะจ๊ะนะจ๊ะ ขอเก็บลูกกระสุนก่อนและจังหวะนี้คือกูไม่อยากชุบมือดี <laughs> และเราทำการชุบมือดีอัญเชิญสุลต่านมือดีขึ้นมา จริงมันก็ไม่ได้เติมหรอก อืม ไม่มีอะไรภาค และใช่วันนี้ผมมากับชุด ขอบ้าใช่เปล่าวะ ไม่ชุดชุดย้อมแมว <laughs> มันไม่ชุดย้อมแมวอ่ะมันเป็นชุดแบบ อารูตัง เอ้ยลิงมาจากไหนวะ ขออนุญาตเก็บเหรียญขออนุญาตทำอะไร มามา อืม ปืนอยู่ไหนวะนี่กูเล่น เอ็ม แปด สังกระบอกเลย เป็นไงเล่นแค่ เอ็ม แปด เอ็ม แปด สังกระบอกว้ายใครไปทักมาว่าขออนุญาต อืม โอเคผมกลับมาจากอนาคต จริงๆแล้วผมคือผู้ข้ามเวลาวัวอ่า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  ตานี้ทรงดูเหมือนว่าจะมาดีและ ผมต้องเล่น เอฟ แปด ใช่ที่หนึ่งแน่นอนเพราะทรงตานี้มัน ดูดีสุดๆดูดีจริงๆอืมอืมตานี้ไม่มีทางที่ผมจะพลาดแน่นอน ตานี้มันดูดี และ มือดีเขาได้บอกผมว่าเขาจะเล่นปืนเป็นเพื่อนผมแต่ไม่ใช่ปืน เอ็ก แปด นะ จะเล่นปืนลูดปืนอะไรจำไม่ได้ที่มันยิงแล้วมันจะอัพได้นั่นแหละเขาจะเล่นทั้งเกม ใช่ครับเขาจะเล่นทั้งเกม อืมใช่เราเข้าสู่ช่วงลำบาก แต่วันนี้มือดีพายพาผมไป ไปไหนรู้ไหม ไปเก็บของไงนี่ผมโชว์ดูเลยนะครับมือดีเขาเล่นปืนนั่นจริงๆ ใช่ แล้วเราก็ตอนนี้แบบ easy ถึงแม้มือดีจะไม่เล่นปืนไกลแต่ตานี้ก็ easy ครับ เพราะ เราแม่งเก่งนะ จริงๆก็ไม่เก่งอะไร อืมกระบะลอยได้ และจังหวะนี้มือดีได้เข้ามาแล้วผมจะพามือดีไปตายไม่ใช่ไปหาคนยิงไงล่ะ เพราะผมนี่คือปีศาจ เลโก้ เกี่ยวเหี้ยอะไรกับ Free Fire นั่นสิ ตอนนี้มือดีได้พาผมขึ้นไปแล้วจังหวะนี้จะทำไง ก็ทำไงได้กูอยู่รถรถอ่ะมึงจะพูดทำไม ช่างแม่งเข้าสู่เกมกันต่อจังหวะนี้ ไม่ใช่มือดีวะกูเป็นคนขับรถใช่กู และผมนั้นด้วยความที่ผมอยากตายผมก็ได้มาที่นี่ หอนาฬิกา ซึ่งใครๆก็รู้แล้วว่าหอนาฬิกานั้น มัน เดือดมากๆเดือดยิ่งกว่าหม้อแกงซะอีก ใช่ครับมันเดือดยิ่งกว่าหม้อแกง และทุกคนรู้เลยไหมครับสิ่งที่เดือดกว่านี้คืออะไรรู้ไหมครับ คือความยาวของคลิปที่กูต้องมานั่งพากย์เองเนี่ย ยี่สิบสี่นาทีแล้วนะครับผู้ ไอเชี่ย อืมและจังหวะนี้ผมได้เจอคนและมือดีผมได้โดนยิงและมือดีผมขอยาแต่ไม่ไม่เอายา ใช่มันไม่เอายา แต่วันนี้เต็มหัวมือดีขึ้นไม่รู้ใครเอาตีนไปประดับหน้ามัน และจังหวะนี้ผมรู้แล้วครับว่ามันต้องมาเพราะได้ยินเสียงอะไรไหมเสียงเขี้ยวไง จังหวะนี้มันเปิดมือดีไปมือดีกดพูดไปยิง ใช่ครับมันหนีเข้าบ้าน และด้วยความที่มือดีผมอยากฆ่ามากๆเพราะว่าแม่งไม่ได้ฆ่าใครเลย มันก็ได้ตามเข้าไปแล้วผมอะ ยิงแปะแปะแปะรู้ไหมครับไอ้เหี้ยน่ะไอ้บอลมือดี ใช่ใช่ และจังหวะนี้ผมได้ยินเสียงคนกระโดดลงมาแล้วมือดีกูโดนมันยิงวันนี้ด้วยความที่ผมอะใช้ปืนเอ็มปืนของแค่แล้วยิงไปลากหัวผมแม่งไม่โดนหัวเลยสักเม็ดแล้วกูกดโอไลออนแล้วกูกดกลับมาเพื่ออะไรก่อนฮะทำไมมึงไม่ดูเลือดก่อนแล้วตอนนี้ด้วยความฉลาดของผมผมก็เลยยิงไปแล้วรู้ไหมครับกูปล่อยมือดีตาย yes sir มาไอ้ฆาตกรฆ่ามือดีกูจะลากมึงลงนรกอ้าวอยู่ข้างหลังน้องโอ้ ฮะ ฮะ มึงทะลุกำแพง มึงเจอกูไอ้โปกูจะลากมึงลงนรก กูตาย ฟังไม่ผิดครับกูตาย ใช่ครับ กูตายโอเค ก็อันนี้น่าจะเป็น ก็ตอนนี้ก็มือดีได้ ขอเลิกเล่นไปก่อน ตอนนี้ก็เหลือแค่ผมคนเดียวแล้ว เรามาแต่งตัวกันดีกว่าแต่งอะไรดีวะ หน้านี้มันหล่อใช้ได้เนี่ยแต่งเคี้ยวเนี่ย กูแต่งอะไรกดแม่งเลยอาดำล้วนๆโง่ๆแหละ อืม อ้าวกูกดหน้านี่โอ้กลายเป็นโจ๊กเกอร์เลยไม่เอาไม่เอา ไม่เอาโจ๊กเกอร์นี่คิวสุดเฟี้ยวนั่นสิให้กูดาวน์โหลดอะไร ฮะ ฮะ กดเริ่มเกมไม่ได้ ตัดไปตอนที่กดเริ่มเกมได้เลยละกันโอเคตอนนี้ก็กดเริ่มเกมได้แล้วไม่รู้นั้นตัดไปตอน ตอนเครื่องบินเลยละกันไป มาตานี้ได้พอคือผมเล่นโซโล่นะเกิดด้วยความที่เราไม่ได้เล่นสี่หนึ่งสี่นะ เล่นหนึ่งสี่กูนี่ไม่รอดแน่นอน โอเคเราจะลงไป หาเอ็มป่วยหัวแขกใช่เอ็มป่วยหัวแขก มึงอย่าผวนนะ ด้วยความที่ผมนี่มันเลือดร้อนสุดๆได้โดดลงสีมาและดูคนที่ลงสีเถอะครับ มาดูคนที่ลงสี ไอ้เชี่ยแม่งเยอะชิบหาย โหแล้วกูลงมากูแม่งไม่เจอปืนแล้วจังหวะนี้เจอพ่อหนุ่มเก็บปืนที่แม่งไม่ยิงกูครับใช่มันปล่อยผมรอด ถึงแม้ผมจะเออแค่ไหนก็ตาม และด้วยความที่กูมีเอโก้สูงมากๆก็คือกูจะไม่เก็บปืนจนกว่าจะเจอเอ็มพีโอ้โหไม่ใช่เอ็มพีโอเคแล้วจากการครับกูตาย กูตายบารมีหมูเด้งก็ช่วยกูไม่ได้ กดทำไม มากูยังห้าวอยู่ กูก็ห้าวอยู่เหมือนกันกูโดดนี่แหละครับห้าวห้าว และด้วยความที่ผมหา เอ็ม แปด ไม่เจอใช่ครับ ผมขอ ใช้ปืนอื่นแทนไปก่อนจนกว่าจะเจอ เอ็กซ์ แปด ไม่งั้นกูไม่ไหวจริงๆนะครับ ก็ต้องขอโทษในคำหยาบและจังหวะนี้ผมได้สองควงมาและผมได้ยินเสียงฝีเท้า ของลิงอลูตังลพบุรี ถ้ามีเสียงอะไรก็ขอโทษแล้วจังหวะนี้ผมเจอคนแล้วกูวิ่งหนีทำไมเหี้ยวะเนี่ยกูก็โดนปาไปมันตั้งไอ้วอลจังหวะนี้มันตั้งไอ้วอลจากการผมแต่จริงๆแล้วผมมันโป สู้ไม่ได้กูเปิดโป กูจะตายและจังหวะนี้ด้วยความที่มันเนี่ย ไปเจอเกมใหม่อะไรเมื่อกี้ไม่มีใครเห็นใช่ไหม ทุกคนไม่เห็นใช่ปะ ไม่เห็นเนาะ มากันที่เกมใหม่ใช้ไล่กว่าเดิม ตอนนี้เราผมสัมผัสได้ว่าผมจะไม่ตาย เอ้าเว้ยกะจะดักยิงสักหน่อยกันไปก่อนอ้าว ผู้บ่าวครับผู้บ่าวจะไปไหนแม่ไอ้ก็ยิงเสร็จแล้วก็จะหนีแล้ว โอ้และแน่นอนครับผมเอ้ยเขาเออแหละโอ้ยโอ้ยแล้วจังหวะนี้ด้วยความซิกแซกก็กูเกือบตายกูสะบัดโดนหัว กูเกือบตายใช่กูเกือบตาย และกูได้ยินเสียงใครวะ เว้ยโมโคอ้าวกูลากหัวไม่โดน ช่างแม่ง เอ้ยมันบอกอะไรกันวะ ขออนุญาตแจมนะฮะฟู ไหนไหนน้องอยู่ไหนกันพี่บ้าว เอาเจอคนแล้วแม่งใช้โทก็แล้วกูโกรธสกิป อะไรไม่รู้แล้วกูฆ่ามันตาย เอาไอ้ใครวะ ไอ้แม่งใครวะเนี่ย กูตาย แต่ไม่เป็นไรน้องรักเรามีที่นี่อยู่ ที่เกิดใหม่สำหรับคนโซโล่ สำหรับหมาป่าได้ กูขี้เกียจไอ้สัตว์ อืม ตอนนี้เสียงผมจะแหบเป็นโมอาอยู่และพากมาสิบสองนาทีโดยที่ไม่ได้พักนี่มันแบบ อัพเซลเกมต่อด้วยความแค้น ผมจึง โดดลงมาที่เดิมใช่ครับแล้วกูไม่เห็นมากูก็เลยโดดไป กูตาย ใช่ครับ แรงลบมึงจะตายง่ายเกิน ด้วยความที่ผมไม่สามารถทำ challenge นี้ได้แน่นอนครับ กูบิด ใช่กูบิด แล้วกูทำอะไรต่อรู้ไหม ให้เดา ใช่ครับ กดเปลี่ยนตัวก่อนกดอืมกดเปลี่ยนเสื้อมันต้องเป็นที่เสื้อแน่นอน และจะไม่เล่น และผมจะไม่เล่น สี่ วี สี่ และผมกดเริ่มเกมไปแต่ไม่เจอห้อง แต่ผมเจอสิ่งนี้ครับ อยู่ดีตรงเพื่อนผมก็เด้งขึ้นมา ใช่ครับมือดี วี สอง ใช่ไอ้นี่คือคนที่ชอบก๊อปชื่อผมนะครับแม่งเห็นผมตั้งชื่ออะไรมันก็ตั้งตาม ใช่ครับ แน่นอนครับ ผมจะจะ เล่นกับมันครับ กูขี้เกียจแล้วเล่นกับมันดีกว่า มาแล้วจังหวะนี้มือดีผม ปาดคอใส่กูฮะ ตามมาที่เกมกันต่อ จังหวะนี้ มีปืนนี้ผมจะเลือกเป็น ลูกพกอะซองพกที่จริงใจกับใครที่ไม่เคยเลิก พูดอะไรกันวะ จริงๆแล้วกูคือ โมอา แล้วเริ่มมาที่ สี่ วี สี่ ระดับ master แก master ระดับโรเบโตคาร์ลอสเล่นกัน จังหวะนี้ผมได้ซื้อปืนพกอันน้อยนิดและสั้นกระบอกเดียวของผมไปและแน่นอนผมไม่เจอคนและจังหวะนี้เขาก็ได้เปิดไมค์และผมก็บอก อะไรวะเนี่ยปิดไมค์ก่อน ใช่ผมปิดไมค์ และจังหวะนี้เหมือนจะโดนยิงและมือดีผมวิ่งออกมาเพราะว่า อะไรก็ไม่รู้ และทางด้านของมือดีผมเหมือนจะเจอคนแต่ผมไม่ช่วยครับ ปล่อยตาย และมือดีกูตายจริงๆและจังหวะนี้ผมด้วยความที่ขี้เสือกก็ได้ปัดซัดลูกซองไปสองนัดและปักเข้าไปอีกรอบและกูโดนยิงและจังหวะนี้กูปัดเข้าไปอีกรอบแล้วกูซิกแซกมุดตัวตายอยู่ดีครับกูก็จะเล่นสเต็ปอะอายุโอเค แล้ววันนี้เพื่อนเราแปะเข้าไปตายหนึ่งสวยพี่สวย ดูผมตายโง่ๆซื้อสัตว์มาในเกมที่สองของ สี่ วี สี่ ไม่ตายที่สองมึงเป็นเกมที่สองไงวะ และผมจะเลิกซื้อเป็น ยิงยุงอีเกิล เฮ้ยิงยุงอีเกิล ที่ยิงยุงปืนที่ยิงยุงเยอะที่สุดจนติด top อันดับที่หนึ่ง ติด top เลยนะน้องเนี่ยปืนติด top ขอเลื่อนดูก่อนว่ามีอะไรหรือเปล่า และด้วยความที่ผมมากับมือดีคนนี้แน่นอนครับผมต้องชนะแน่นอน คุณเคยเห็นผมแพ้ด้วยเหรอ ฮึคงไม่เคยหรอก มาจังหวะนี้ผมจะมาทางนี้ใช่ แล้วมือดีบอกมึงกลัวอะไรอะเข้าเลย มือดีกูโดนยิงแล้วกูเห็นคนไปยิงไปสาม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 ดีไม่ได้ไม่ทัน สิ่งคำที่อุบาทมาก และจังหวะนี้เหมือนจะบวกกันและด้วยความที่กูขี้เสือกมากๆกูจะเข้าไปจังหวะนี้พกลูกสองอันไส้อันนี้นี่จิ๊บปิดจิ๊บลิดจิ๊บจิ๊บโอ้นะและจังหวะนี้ผมเจอมือดีและจังหวะนี้ผมเจอคน และผมได้ปาดปืนไปแม่งไม่โดนเลยสมกับปืนยิงยุงแล้วกูปาดซองไปต่อบาริมีหมูเด้งช่วยกูด้วยแล้วกูหมุนตัวจังหวะนี้มันเกือบตายแปะแตกหนึ่งสวยพี่สวย ช็อตตัดสินตึงๆและจังหวะนี้ดูเหมือนมือดีผมบอกเฮ้ยมึงช่วยกูดิกูบอกเลยนะมึงช่วยกูอ่ะคือมึงชนะแน่นอนใช่ครับ กูตาย ไอชิ อืมพูดเองเซ็นเซอร์เองอย่างเจ๋ แล้ววันนี้เหมือนเบอร์สามเราจะ โอเคกูขี้เกียจพูดแล้วฟังเพลงหนึ่งตึงไปแล้วกัน
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm scream. Okay, this a dream, and I pray as a team. One day, it'll be me. If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today. For a minute, I don't stay. I just visit, have no shame. I admit it. Looking right at me to see if I
โอเค กูกลับมาแล้ว มามาพากกันต่อเลยละกัน คงมันกับเพลงสิ ใช่ หวังว่าเพลงนี้คงจะไม่ติดลิขสิทธิ์ใช่ มาเรามาดูกันต่อแล้วจังหวะนี้เพื่อนผมโดนยิง แล้วจังหวะนี้ผมจะทำงานแล้วกูโดนยิงไอ้เหี้ยจังหวะนี้ด้วยความที่กูห้าวไอ้ มึงโอ้โห ไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรหรอกตอนนี้เราคงคงจะชนะละมั้ง ไอ้เชี่ยแม่งแรงกู แต่กูมีบัตรกันดาว ใช่ ขอโทษด้วยนะครับที่ทำไม่ได้ขอ ขอตัวลาไปก่อนแล้วไปแล้ว อยากให้ผมทำคลิปอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้นะครับ ขอบคุณครับ
เอ้ฮัลโหลผู้ชมถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe ด้วยนะเออเออเออ